โอ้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 เจอแล้ว โอ้ โอ้ เฮเกิดสอง เชี่ย โอเค วันดาวรอดู Logun ทุกวันเลยครับ ขอบคุณครับ คุณเดวิด อีเวนต์นี้ทำอะไรครับ มันเป็น map ใหม่ครับ เป็น map เขาวงกตอยู่ใต้ดิน ซึ่งมันจะมีของให้ loot เยอะมากครับ ยิบหาย บอส ตากิล่าอยู่หน้าประตูเรา แย่แล้วแบบนี้ อีกซ้ายด้วย ทำอะไรไม่ได้เลยอะยกเว้นรอให้มันออกไปอะ
Son of a... We are coming, you hear?
ไม่ตาย หายสกราฟมา
Вон он! Вон он, блядь, ебашь его!
โอ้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 
Ну где ты, а, сука? Не обижай!
โอ้ย fuck
Вон он, вон он, сука!
อย่า เข้ามา เขาได้กี่คนเขาได้5คนครับ
Да хули! Нужны новые подопытные для продолжения исследования.
จุดเกิด2เหี้ยจริงๆเฮ้ยเห็นกูด้วยเหรอ
Вон он, сука! Ох, ёб, граната!
มันไม่ตายเลยเหรอ จะลงไปยิงยังไงดีเนี่ยเฮีย ผมติดอยู่ดีๆจุดเกิดอื่นน่ะเขาไม่ aggro บอสเลยไงเจอบอสยัดถือว่าซวยสินะใช่บอส จะไม่เท่าไหร่เฮ้ยเฮีย
Вон он, блядь, вон он, ебашь его!
บอสจะไม่เท่าไหร่แต่ไอ้เหี้ย scav เนี่ยแม่งเยอะมากผมไม่รู้เลยว่าจะลงไปยิงมันยังไงเนี่ยมุมมันแบบเป็นยังไงก็ไม่รู้ตรงเนี้ยแล้วคือมันเป็นตะแกรงเหล็กอ่ะมันยิงทะลุตะแกรงเหล็กกันได้
А ты что?
โว้วโว้วอย่างนี้เลยเหรออาจจะต้องปาระเบิดไปตรงนั้นแล้วโรยตัวลงไป ยังไม่ตายอีกเหรอ ไอตัวเดียว Two Mac in a Dream เอาจาด <laughs> สวัสดีครับพี่จิม ถ้าเกิดมีบอสพูดภาษาไทยหยาบๆได้นี่ฮาเลยนะ <laughs> มันก็คงจะแบบแปลกๆหน่อยเขินๆหน่อย เมื่อกี้เพื่อนมันอยู่ตรงไหนวะผมฟังเสียงไม่ออก มาแล้ว เอ้า ออกมาแก้ระเบิด โอ้ยเชี่ยตกใจ โอ้เชิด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 โลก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 แล้วโลกแล้ว โอ้ชิบหาย โอ้ ติดพิษ เข็มสุดท้าย ห้ามมั่วทรงอีก ถ้ากูมั่วทรงกูต้องไปนั่งหายาถอนพิษอีก เฮ้ยมันมีเสียงเดินมา โอ้ โอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยโอ้ what a shame ไอ้เหี้ยในที่สุดกูก็ one tap กับคนอื่นได้ไม่ใช่ one tap พี่คิมไอ้สัตว์ <laughs> GG boys ตามแมปไม่ทันแล้วงงไปหมด มันยากที่จะ อธิบายให้ follow ตามเหมือนกันครับ GG GG น้ำหมดว่ะ จะโดนแบนไหมช็อตเมื่อกี้ ไม่โดนหรอก เวอร์กับผมเยอะแยะ โดยเฉพาะ 2-3 วันที่ผ่านมานี้ น้ำ เฮ้ยเจอแล้ว ทาโก้ล่ะ ถือขวานบอสได้ไหมไม่ได้ครับ ถึงต่อให้ถือได้ก็คงใช้ไม่ไหวอะแม่ง 19.19 โลอะ แต่ตอนนี้เราต้อง priority หลักตอนนี้คือเราต้องหาปืน2ก่อนนะ ตอนนี้ผมกลัวตายเพราะ AI มากๆมากที่สุดเลย ผมไม่มั่นใจที่จะสู้กับพวกมันเลยตอนนี้ Basically empty ว่ะอันนี้ โอ้ แต่ผมว่าพวกเขามีโฟลเดอร์ในตัวไปแล้ว จำแมปได้หมดแล้วปะครับ ก็พอจะจำได้หมดแล้วครับ อันดับแรก น้ำ มา รู้สึกเหมือนได้ชีวิตใหม่ เวลาเจอน้ำในทาคอมมันรู้สึกดีมากเลยนะ เวลาเราต้องการมันอะ เพิ่งดูคลิปเขาวงกตจบมา โอ้ ของครับที่รับชมเป็นไงบ้างสนุกไหม ตานี้จะออกกี่แสนครับ นั่นน่ะดิ มารอดู ผมเกิดห้องไหน ผมต้องไปเอากระเป๋าก่อนนะ แต่เหมือนเขาจะกระเป๋าใหญ่กว่าผม ฮัลโหล Where are folder ไอ้เหี้ย อ๋อ แม่งเก็บไปแล้วแน่เลย อันนี้โฟลเดอร์ที่ผมตามหาเป็นโฟลเดอร์ quest นะ มันจะสุ่มเกิด ไม่ใช่อันนี้ เหมือนจะไม่มีอ่ะ โหเชี่ยปืนแม่ง ergo โคตรไกลเลย เอ๊ะ ไม่เป็นไร ไม่มีก็คือไม่มี อุ้ย เดี๋ยวเอากูออกอีก โอ้ MDR ว่ะ เราเอาแม็กเข้ามา สนุกมากครับ ชอบเลย โอ้ ของคุณนะครับ ดีใจที่ชอบครับ โอเค M4 เฮ้ย เต็มว่ะ สวยสวย โอเค ปืนน่าจะพร้อม เนี่ยรีบฟูโอเค หรือจะออกแบบแสนสาหัสดี เฮ้ย ไม่เอาสิ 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 ขอออกแบบรวยๆ ไม่มีปัญหา ขอแบบทางสะดวกอะ แต่เวลาแม่งเหลือน้อยสัตว์ ไม่รู้จะรู้ทันไหมเนี่ย จะว่าไปคิล่าไม่เกิดแฮะ แป๊บนึงนะเพื่อนๆขอโฟกัสแป๊บ ช่วงเวลาหน้าเสียวหน้าขวาน เพื่อนเพื่อนบอกว่ามึงก็โฟกัสทั้งเกมอ่ะไอ้เหี้ย ทำไมตรงนี้ไม่มีหนามวะ โอ้ nice โอ้ลั่น โอ้ยชิ้นนี้เกิดเยอะสัตว์ โอ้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 เจอแล้ว <laughs> สิ่งที่ผมตามหาพอใจละเรดดี้ไอ้เหี้ยกูพอใจละ หาอยู่อย่างเดียวอะก็คือสิ่งนี้แหละ ช่วงนี้แม่งราคายิ่งลงๆอยู่ด้วยในชีวิตจริงอะ โคตรเซ็งเลย อิ่มจัดเลยสวัสดีครับคุณแม็กควาย เพื่อนๆเดี๋ยวคนไหนไม่อ่านแชทโทษทีนะเดี๋ยวแป๊บนึง เยซ่า ตัวนี้โดนพวกนี้ยิง ตายละ
You mother. Exit located.
เย่ เยี่ย first wipe lobby เฮีย ไม่ใช่ first wipe lobby ดิ มันไม่ wipe lobby มันสามตัว อีกตัวหนึ่งมันโดนคนอื่นยิง Yeah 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 สองตัวละอ้างไม่ค่อยแชร์เท่าไหร่ แต่ก็มันก็นับหมดอะเฮียไม่สน <laughs> GG's G fucking G's boy W จัดจัดไอ้เหี้ยเหนื่อยชิบหายทาคอฟ